ครับผมนะฮะนายเกรียงไกรไก่ทอง นะฮะเกี่ยวกับเรื่องปลานะฮะหอมอินทรีย์เนี่ยคือผมเนี่ยอาชีพปลา ตั้งแต่เด็กอ่ะ ก็ทำอาชีพนี้มาจนเพิ่งง่ายๆจนมาสร้างฐานะแล้วก็พอดีมาได้หลาน นะภูมิเนี่ย เขาสนใจ เกี่ยวกับเรื่องปลาเรื่องอะไร ก็คุยกับเขาแล้วเขาก็มีหัวเทคนิคด้านการค้าด้วย เขาก็เลยคิดเรื่องหอมอินทรีย์ขึ้นมาหอมอินทรีย์เนี่ยถือว่ามันเป็นปลาที่คือหนึ่งในทะเลเนี่ยปลาที่หอม อินทรีย์นะหรือปลากุเลาเนี่ยมันเป็นปลาหอมที่ดีที่สุด เอาว่าดีที่สุดในท้องทะเลก็แล้วกัน เนี่ย ก็เลยมาคิดดูแล้วก็มาปรึกษากันดูว่าเอ๊ะบ้านเรานี่มันมีหมึกอะ แล้วหมึกเนี่ยมันเป็นชมรมหมึกที่ขึ้นชายทะเลเนี่ย หมึกนี่ขึ้นมาเป็นๆเลย แล้วสดๆด้วย ขึ้นนี่ยังยิบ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 อยู่เลย มันยังเป็นอยู่ ก็เลยมาคิดดูว่าเอ๊ะถ้าเราเกิดมาทำเกี่ยวกับเรื่อง สมุนไพร แล้วเรา ให้มันมีเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการที่ดูแล้วว่า ใช้สมุนไพรเนี่ย ในสูตร ที่ทางนักวิชาการหรือว่า ทางผู้เชี่ยวชาญ ของเชฟเนี่ย เอาสูตรมานะแล้วก็เอามายัดไส้ ใส่ แล้วก็ใช้กรรมวิธีก็คือพูดง่ายๆว่าทีนี้ก็ลองผิดลองถูกใช้หมึกสดบ้างเอาไปตากบ้างอะไรบ้างมันก็ ดูแล้ว ตอนหลังก็ใช้วิธีแบบพูดง่ายๆว่าใช้หมึกแห้งอะไรเงี้ยหมึกแห้ง แล้วอาจจะมานึ่งสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ทำสมุนไพรพวกนี้แล้วก็ยัด ใส่เข้าไป แล้วก็ เอาไปทำก็คือต้มหวานหรือว่าต้มยำ แต่ที่ดูแล้วเนี่ยก็คือต้มยำเนี่ย พอลองมาแล้วเนี่ย ก็ดูแล้วว่า ให้คนนู้นทานคนนี้ทานคนนั้นทานเขาก็ชมว่าเออมันดีอ่ะ คือหนึ่ง ของกินเนี่ยมันสำคัญที่สุดก็คือต้องอร่อย ถึงแม้คุณจะเป็นสมุนไพรอะไรขนาดไหนถ้าทานไปแล้วไม่อร่อย ผมบอกให้เลยว่าคนไม่ทาน ด้านการตลาดนี่ภูมินะเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ เขาเป็นคนที่เก่งเรื่องตลาดเรื่องอะไรเงี้ย
ในด้านของ การตลาดของแบรนด์หอมปลาอินทรีจุดเริ่มต้นของการทำการตลาดเนี่ยออนไลน์ 100% เริ่มมาผมก็ไม่มีหน้าร้านเลย หนึ่งเลย ทำโฆษณาผ่าน Facebook TikTok Lazada Shopee ก็คือทุกแพลตฟอร์ม มีจัดจำหน่ายทั้งหมด แล้วก็ตอนนี้ก็ที่เพิ่มเข้ามาก็มีการไลฟ์สดในทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์อย่างเดียว แล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายเพิ่มเติมก็คือตอนนี้ก็จะมีใน Gourmet Market จะมีในเฉพาะในสาขาใหญ่ๆ พารากอน เซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลลาดพร้าวที่เป็นของท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตท็อปฟู้ดฮอลล์ ก็ยังคงอยู่ในตลาดที่มันเป็นค่อนข้างพรีเมียมนิดหนึ่งแต่ตอนนี้ถ้าในอนาคตที่ผมอยากจะทำก็คือ ลดลงมาให้เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยโดยการทำตลาดสะดวกซื้อลดปริมาณลง ลดไซส์ลง แต่คงคุณภาพไว้ เท่าเดิม ให้ได้เข้าถึงคนได้มากขึ้นเพื่อให้คนเนี่ยได้รู้จัก แบรนด์อาหารทะเลของประจวบมากขึ้นครับ
นี่นะคะเป็นออเดอร์ของเราวันนี้นะคะ ทางหอมปลาอินทรีนะคะ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ไว้วางใจในสินค้าของเรานะ
เราสัญญาว่าจะคงคุณภาพและมาตรฐานของเราไว้เสมอ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เลือกหอมปลาอินทรีเป็นส่วนหนึ่งในมื้อพิเศษของคุณนะคะ